เมนูอะไร วันนี้เราจะมากินอะไร
อ่ามื้อนี้ทุกคนซาโซจะมาเฮ็ดเมนูเกาเหลาหมูนั่นเองนะทุกคน ปั้นหมูซาเป็นแบบนี้เลย เกาเหลาคันบ้านเฮานี่แม่นหยังเอิ้นหยังบ่เป็นคนบอก
มี เอฟ ซี ท่านเข้ามาคอมเมนต์ว่าคิดยังไงถึงแบบตัดสินใจมาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอาหารไทย
ก็เริ่มแรกก็ทำบิดก็คือเลยเนาะคนลาวส่วนมาจับจองให้แม่เด้
พอแล้ว เสียงหมูเด้งไหม
มาเด้เส้นมาเด้สิ
ง่ายนะจับดูนะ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 
ว้าวเกาเหลาหมู
สบายดี
ท่านคุณมายังอีกแล้ว
มามามาช่วยพ่อกับแม่ทำอาหาร
โอ้ย
เอ้ยคุณจับไม่ยังใส่นะ
เดี๋ยวถ้าไม่โซ่เริ่มมันทำอาหารก่อนโอ้
คุณจับไม่ยังใส่น่ะ
เจ้าโซ่กำลังบดพริกทุกคนเพิ่งก็คั่วเสร็จ ใหม่ๆ อ่ะ
ขอบคุณค่ะ สบายดีเด้อจ้าทุกคนพบกับเซาโซเส้นเก่าเส้นเคยเนาะอยู่ในห้องครัวคลาสสิกของเรานั่นเอง บ่พิมพ์
จ้า
<laughs> แต่ว่ามื้อนี้นี่เซาโซก็มีเมนูหนึ่งที่ว่าเรายัง อ่าบ่เคยได้เฮ็ดกินจากบ้านเทื่อนะทุกคนเมนูตัวนี้แต่ว่าเซาโซก็ได้อ่าได้ยินชื่อมาดนแล้วนะ
เป็นอาหารดังอีกแล้วของเมืองไทย
นั่นก็ แม่นๆที่ว่าเขาเจ้าขายตาม อีว่าได้ตามแคมถนนต่างๆน่ะที่เขาเจ้าขาย
สตรีทฟู้ดอาหารไทย
แม่นๆก็ว่าก็ว่ามีเกือบทุกร้านนะทุกคนเมนูตัวนี้
แม่นนั่นก็คือตำไทย นั่นก็คือ ยำ นั่นก็คือ มาม่าผัดกะเพรา
แล้วเราเอิ้นเด้
หยอกหยอกทุกคน สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อที่ว่าเข้ามาอยู่กับซองของโสแซ่บนัวครัวไทยลาวนะจ๊ะ นี้เจ้าของซองก็กำลังตั้งใจขมักเขม้นกับการทำอาหาร
ดังไฟ
อ้าว แนะนำเลยซะโซ เมนูอะไร วันนี้เราจะมากินอะไร
อ่ามื้อนี้ทุกคนซาโซจะมาเฮ็ดเมนูเกาเหลาหมูนั่นเองนะทุกคน
ของเราหมูสับ
มี แม่
บ่
นี่จะเป็นหมูของเราซาโซจะปั้นเป็นก้อนๆซาวนะบ่พิมพ์ตัวนี้นี่นะ
อืม
แต่ว่าผักที่เขาเจ้าซาวมันมีผักอันนั้นก็ ถั่วงอกน่าจะคือกันเนาะ
ถั่วงอก
แล้วก็ผักบงนะทุกคน นี่ก็จะเป็นเครื่องเคียงที่เราจะมาปรุงใส่น้ำคือมีมะเขือมะนาวนั่นแหละทุกคนน่าจะเอาเป็นส้มหวานนิดนึงบ่น่าจะประมาณนั้นแม่น
ส้มเปรี้ยว เปรี้ยวเผ็ด
โซก็ได้ค้างหม้อไว้แล้วนะทุกคน
แล้วอัน
แล้วก็ น่ะ
เครื่องปรุงเดี๋ยวซะโซก็มีน้ำปลาบ่เห็นมีน้ำปลา
ยังบ่ได้เอามาเทื่อ
มีแม่นบ่
<laughs> มีอยู่
อืม
แล้วก็จะมีขนมใส่เป็นขนมก้อนก็ได้นะทุกคนเรื่องแมงไม้
อือฮึ เพราะว่า อันนี้ก็หลายคนอาจจะคุ้นเคยกันแล้วกับการกินเมนูเนี่ยก็เกาเหลาเกาเหลาหมู
แม่นๆมาทุกคนปรุงแรกต้องเห็นเขาเจ้าใส่ขนอลงไปก่อนนะ
ผงปรุงรส
แม่น
นี่ก็เป็นรสหมูมาประมาณนี้ว่าซะโซบ่มีตะไคร้บ่มีข่าหยังวะ
บ่บ่เห็นเขาเจ้าใส่นะทุกคนก็มีแต่ประมาณนี้นะบ่
อือฮึ
แล้วก็เจ้าก็ปั้นหมูไปซะว่าซะโซก็ล้างมือมาแล้วนะทุกคนพอน้ำเราก็ฟดแล้วมาพิมพ์ปั้นหมูซะเป็นแบบนี้เลยเกาเหลาคันบ้านเรานี่แม่นหยังเอิ้นหยังบ่พิมพ์ฮู้บ่
เกาเหลาบ่แน่ใจกันบ่น่าจะมีถ้ามีก็อาจจะบ่แม่นเอิ้นชื่อแบบนี้บ่มีบ่มี
ต้มเปื่อย คล้ายๆต้มเปื่อย
ต้มเปื่อยก็ต้มเปื่อยต่างหากเอาเอ็นมาต้มเปื่อยแต่ว่าเกาเหลาอยู่บ้านเราบ่มีนะบ่มีดอกบ่เพราะว่าบ่เคยกินจักเทื่อตามร้านอาหาร
บ่ว่าใหญ่เกินไปหรือบ่บ่พิมพ์บ่เป็นหยังดอกเนาะเราต้มซื่อเนาะ
ซะโซก็เบิ่ง มันจะนั่นเด้อซะโซต้องเฮ็ดน้อยนิดหนึ่งเออประมาณนั้นแหละ
ประมาณนี้เนาะ
อ่ะเดี๋ยวซะโซปั่นหมูลงอันในหม้อต้มเกาเหลาเราก่อนทุกคนอ่ะคือว่าพิมพ์เว้าอะไรทุกคนเมนูนี่ก็ถ้าว่าอยู่ที่เมืองไทยก็หลายคนอาจจะคุ้นเคยกันแล้ว
แม่น
อาจจะเป็นอาหารหลักหรือว่ากินประจำกันเลยกับเกาเหลาเนื้อเกาเหลาหมูเกาเหลาหยังอีกหมูเด้งเกาเหลาหมูสับ
เกาเหลาหมูแดงเกาเหลาเนื้อเกาเหลาต้มยำ
เกาเหลาลูกชิ้น
แม่น
ก็น่าจะมีหมดเนาะแม่นบ่ทุกคน
มี ครบหมด
เพราะว่าสูตรปรุงก็อาจจะเป็นสูตรเดียวกันเพียงแค่ว่าเราอาจจะเปลี่ยนเนื้อ
แม่น
เนาะเป็นเนื้อหมูหรือว่าเนื้อควายเนื้องัวก็ว่ากันไปเกาเหลาเอ็นเอ็นเปื่อยก็น่าจะมีหมดแต่ว่าพวกเราก็คือแบบเพิ่งทำกินครั้งแรกนะทุกคนเป็นอาหารของเมืองไทยที่ว่าชื่อดังกันอยู่แล้วมื้อนี้ก็ค่อนข้างจะใส่ความสามารถพิเศษแด่ซาโซกับการปั้นเนื้อให้เป็นก้อน
บ่น่า บ่น่าจะมีความสามารถก็น่าจะปั่นได้แต่บ่พิมพ์ก็ปั่นอันนี้บ่ได้ก็
<laughs>
บ่อยากสิว่าเลยเนาะทุกคนเนาะ
อันนั้นเดี๋ยวว่าพิมพ์ข้อเว้าหน่อยหนึ่งเพราะว่าคลิป
เว้าหลายแล้วติ
คลิป แน่ซาโซนี่
เห็นเว้าหลายแล้วก็นี่นะ
เดี๋ยวฟันเสาะหน้าเลยมาซาโซมีคอมเมนต์หนึ่งที่ว่าพิมพ์ไปเจอมาคลิปคลิปก่อนหน้าที่ว่าซาโซจะเฮ็ดอันก๋วยเตี๋ยวหลอดโบราณนั่นนะมีมี เอฟ ซี ท่านเข้ามาคอมเมนต์ว่าคิดยังไงถึงแบบตัดสินใจมาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอาหารไทยนะซาโซ
อ๋อ
ในความคิดของซาโซคิดว่าแนวใดกับคอมเมนต์แบบนี้
ก็เริ่มแรกก็ทำอิฐก็คือเนาะคนลาวส่วนหลายก็จะเบิ่งสื่อไทยเนาะบ่พิมพ์
สื่อไทยทีวีไทยข่าวไทยโซเชียลไทยทุกอย่าง
แม่นเบิ่งข่าวไทยต่างๆนี่น่ะ แม่นบัดนี้มันจะมีรายการอาหารหลายอย่างที่เราก็เคยเบิ่งมาดนนะทุกคนตั้งแต่ยังน้อยพู้นแหละเราก็ได้เห็นแล้วก็มีความแบบหนึ่งก็ความอยากเดะนะทุกคนอยากกินเกี่ยวกับพวกอาหารไทยต่างๆเพราะบ้านเราไปซอกซื้อกินมันก็บ่มีมันก็ยากนะแล้วอ่าตอนหนึ่งเราก็แบบ
อืม
ไปคลิปโลกินก่อนเนาะบ่พิมพ์โลกินอาหารไทยอยู่บ้านของซาโซก่อนนะทุกคนก่อนเริ่มแรกที่จะมาคั่วนี่นะแล้ว
อืม
มันบ่มีหรือมันซอกยากนะทุกคนบางเมนูที่เราเห็นที่ว่าเฮายากนะมันก็บ่มีหั้นนะทุกคนเฮาก็เลยซาโซกับบ่พิมก็เลยตัดสินใจว่าเออลองคั่วอาหารไทยเฮ็ดกินเองเบิ่งหั้นนะทุกคน
อืม แม่น ผู้ใดที่ว่าแบบเคยได้ติดตามคลิปเราตั้งแต่เริ่มแรกเราเคยมานั่งอัดคลิปว่าเราสัญญาว่าเราจะเฮ็ดคลิปอาหารไทยให้ครบ
แม่น
ทั้งหมด
เจ็ดสิบเจ็ด
เท่าที่จะเฮ็ดได้ เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
ที่มีที่เราลงกันแบบคล้ายว่าขี้โม้ก็บ่แม่นนะทุกคน
แม่น <chuckles> โม้
แต่บ่แต่ตอนนั้นบ่ได้คิดอันนั้นนะคือตั้งใจว่าจะเฮ็ดให้มันได้แท้ๆนะทุกคนแม่น
แม่น เราคิดว่าจะคั่วได้แต่แต่ว่ามาฮอดเดี๋ยวนี้ก็เราทำไปได้หลายแล้วนะ
เออ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าว่าถามว่าเราเป็นหยังเราจึงตัดสินใจเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอาหารไทยก็คือความอยากลอง
แม่นผมมักส่วนตัวเกี่ยวกับ
ความอยากลองสิ่งใหม่ๆ
อาหารไทยนะทุกคน
อ่า แล้วก็เป็นการทดลองสิ่งใหม่ๆของพวกเราว่า เออ อาหารไทยกับอาหารลาวนี่มันเป็นแบบใดแด่นะ
แม่น
เรื่องการทำกรรมวิธี แต่ว่าถามว่ารู้สึกแนวใด พวกเราก็ถือว่าตอนนี้ก็แบบ
รู้สึก
ชอบเลยแหละ มักเลยแหละนะทุกคนเกี่ยวกับอืม
แม่นรู้สึกประทับใจเลยนะทุกคนกับรสชาติแล้วก็ได้รู้เครื่องปรุงได้รู้วิธีต่างๆเนาะที่เกี่ยวกับอาหารไทยเพราะว่าซึ่งมีความแบบพิถีพิถันหลายนะทุกคนแล้วก็แบบต้องมีความแบบใจเย็นหั้นน่ะ
แม่น อืม อืม
แล้วก็ต้องศึกษาแท้ๆเราจึงจะสามารถเฮ็ดได้นะทุกคน
แล้วต่อมาก็อาจจะเป็นเรื่องของรสชาติที่ว่า
แม่น
มันมี มันมีหลายอย่างนะทุกคนแบบเราก็อธิบายบ่ถูกแหละ
แม่น
คือตัวอย่างแบบเมนูที่ว่าใกล้เคียงกันแต่ว่าเวลาทำออกมาแล้วมันจะ
หลักๆก็คือ พวกพริกแกงนะบ่พิมพ์
อืม
เปลี่ยนแต่น้อยหนึ่งสิก็แม่นรสชาติก็เปลี่ยนนะทุกคนชื่อเมนูก็เปลี่ยนนะ
สิ่ง สิ่งที่เราคิดว่าแบบมันบ่น่าจะเข้ากันแต่สุดท้ายมันก็แบบ
แม่น
ลงหมดเลย เข้าลงตัวหมดเลยเนาะ
เส้นกะทิกับอัน <chuckles> เครื่องพริกแกงนะทุกคน
อืม เครื่องปรุงบางอย่างก็ใส่เพียงแค่อย่างเดียวสองอย่างก็เฮ็ดให้ทุกอย่างแซ่บหมดซี้นะความพิเศษของอาหารไทยก็นั่นแหละ
แม่น แม่น
ก็เลยว่าเฮ็ดให้เราแบบตัดสินใจทำมาเรื่อยๆนะ ก็อาศัยฝึกไปแด่ ถ้าว่าเราเฮ็ดเก่งก็อนาคตก็บ่แน่เนาะ
แม่นอาจจะมีร้านเล็กๆน้อยๆ
เราอาจจะได้เปิดร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ เราอาจจะได้ <laughs> เปิด
กำลังจะดีแล้วนะทุกคน
มาเมื่อกี้กำลังเศร้าแล้ว ตลกๆนิดนึงทุกคน มันจะเครียดเกินไป อ่า เพื่อ เพื่อว่าอนาคตพวกเราอาจจะได้แบบเฮ็ดอันน่ะร้านอาหารน้อยๆนะทุกคน ก็หวังว่า
แม่น เพื่อจะต้อนรับ
ไป เอฟ ซี
<chuckles> แม่น
อืม
อ่าอาจจะจักมาลองชิมฝีมือของเราเบิ่งนะทุกคนแต่บ่รู้ว่าสิแซ่บหรือบ่แต่เราก็จะเฮ็ดให้สุดฝีมือนะฮอดขั้นตอนนั้นตอนใด
อืม แม่น แล้วก็อีกตึมอย่างหนึ่งทุกคน
ใหญ่
บ่อยากเว้าไปเทื่อเดี๋ยวมันจะบ่เกิด อ่า รอถ้ามันเกิดก่อนแล้วเราค่อยมา
แม่นๆ
อ่า อัดคลิปเว้าบอกกันตึมเทื่อนึงนะทุกคนมา อันนี้ก็ถือว่าหมูซอโซ่ก็ปั่นลงไปเรียบร้อยแล้วนะ เป็นคำเป็นคำเลยทุกคน
แม่น
อืม
แล้วเราจะมาปรุงก็ได้บ่พิมพ์นี่น่ะ
โอ้ มีได้ซอโซ่ตามสูตรนี้
ก็มีเกลือลงไปเล็กน้อยนะบ่พิมพ์
เมื่อกี้ก็ใส่ผงปรุงรสไปแล้วเนาะ ขนอ
แม่น
ขนอ ขนอผง
แต่เห็นเขาเจ้าใส่แท้ใดแป้งนัวก็เห็นใส่ได้บ่พิมพ์
เอา แม่นว่ะ
แม่นผงนัวนิดหนึ่งนะทุกคน
นี่
แล้วก็น้ำตาลให้หนึ่ง
มีน้ำตาลด้วย
แม่นเพื่อความน่าจะเพิ่มเพื่อความกลมกล่อมนะทุกคน
อืม เกาเหลาเนื้อ
แม่น
เอ้ยบ่แม่นเกาเหลาหมู หมูหมูเด้งหมูตุ๋น หมูบด
เว้าไปที่ซื่อ
มันต้องถูกสักอย่าง ช่วงนี้ก็ซาโซก็ชำนาญแล้วตอนทำคลิปอาหารไทยใหม่ๆก็แบบทุกอย่างต้องได้ตวงมาเกียมไว้
แม่นมันนี่เริ่มแบบคล้ายๆแบบเขาก็เริ่มกะ ชืบแล้วนะทุกคน
กะปริมาณได้ ต่อไปก็จะได้เรียกตัวเองว่าเชฟ
แน่
ถ้าว่ายังบ่อาย
เขาต้องมีความมั่นใจนะทุกคนว่าจะสุฟ้ามันทอนกันเนาะทุกคนเนาะ
อืม อืม
มาเดี๋ยวซอโซ่จะมาซอยผักเกี่ยมไว้นะทุกคน
ผักมีผักสองอย่างนี้เนาะ
แม่น
ถั่วงอกกับอัน ผักบุ้ง
ซึ่งว่าเขาใส่มันจะลากกันไปจะจะตวงใส่เลยเนาะบ่ปิมเนาะ
แม่นแอนเจล่าโพส
แม่นนี่ค่ะไว้
ใส่หน่อยหนึ่ง ที่จริงนะคันถ้าว่าเขาทำกินไว้นี่นะ เป็นจังได ตะ
สบายดี
สบายดีอีกแล้วโอ้ยเดี๋ยวคุณมาอีกแล้ว
อืมคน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 จับแม่ใส่ละ
เดี๋ยววันนึงจับอันมะนาวให้แม่
จับมะนาวไว้เลย เอาให้เมโซ เอาอันพริกเอาพริกเอาไว้ซาโซ เดี๋ยวน้องให้คุณมาจับ
เดี๋ยวจะซอยผักอันนี้ก่อนนะทุกคนเพื่อจะไปใส่ หม้อเกาเหลาของเฮานั่นเอง
อืม
ให้กระโดดใส่เท่าไหร่ใส่แต่กันว่ะพ่อพิมพ์
กัน
แม่น เอาประมาณนี้เนาะ
พอแล้วซาโซพอแล้วพอแล้วอืม ต้นต้นข้องอันน่ะ
นี่ไว้สิ มะนาวแด้ขอบใจ
เห็นคุณก็ยังบ่ยอมนอนทุกคน ยังมาช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำคลิปก่อนคุณว่าอ่ะไปยืนข้างไมโซ่ไว้
แล้วคุณมาจะได้แล้วคุณมาได้เพื่อได้อยากเจอไอ้คุณ
หันหน้ามา
เป็นหน้าคุณเนาะเพื่อได้อยากเจอไอ้คุณก็
ไอผี
เทท่ามเรา
เนี่ย
ไอ้คุณว่า เอฟ ซี อยากเจอหน้า
ไอ้มันเผ็ดอันพริกเนี่ย
ไอ้คุณบอกว่าเอาไปไว้พุ้น
อืม อืมก็ให้คุณจับอันเดียวนี่สิ
นี่จับอันถั่วงอกสีข้าวไปนี่
อ่ะ
สีไว้นี่โอเค
ถั่วงอกซะนี่ไว้ซะนี่เกี่ยมใส่หม้อ
เอาแล้วคุณก็มาช่วย
โอเค
อ่าได้ละ
มาจับจองให้แม่เด้
พอละ อ้าวซาโซ่ไฟเด้อไฟดับแล้วเด้อไอ้คุณยำอ้อมพี่มานี่ไฟอีทึกอ่ะอยู่บนแจงพี่โอเค
ใจ
อ่าซาโซ่เป่าไฟน้องเทนคุณก็มาหล่อท่าให้กำลังใจแม่นบอก เย่เย่เย่
นี่เมี่ยง
ขนอมันโลได้ลูกมันโลได้มันเนี่ยมีโซจิกบนมือคุณจับนะให้บอก
เราลองดม
อืม หอม หุ้ย <laughs> หอมบอก ท้าวแทนคุณอายุจากปีแล้ว
ชาบิบาย
สามปีปลายแทนคุณอายุสามขวบครึ่งแล้วเด้อ
โอเค
แทนคุณเก่งยังแด ลองเว้า A B C D ดู
A B C D
หันหน้ามาหากล้องพี่
E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and T Boy and girl come sing with me come see A B T
เย้เก่งอ่ะเข้าเพลงสุดท้าย
แล้วคุณลองให้เสียงหมูเด้งดิดู
เพลงเสียงหมูเด้งดูเสียงหมูเด้งไว้
มันได้เสียงหมูเด้งคุณ
ง่ายนะจับดูนะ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 จ้า
อ้าวหันหน้ามาหากองไว้ อ้าวเสียงหมูเด้งอ่ะหนูเด้งมาแล้ว
อ่าจับหนูนะไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว
ท่านคุณทำเสียงหมูเด้งทุกคน
เอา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 
เก่ง
หมูเด้งหมูเด้งเห็นได้กับไอ้คนป่ะ
เด้ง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 
คุณเต้นท่าหมูเด้ง เด้งเด้งเด้งอ่ะเด้งเด้งให้ดูท่าหมูเด้งเต้นหน่อยได้
เด้ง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 
หมูเด้งน้อย อ้าวซาโซซอยพริก เอาซาโซมีทั้งพริกสดกับอันน่ะพริกบดบ่
คุณคุณบอลลู เอาคุณบอลลูพ่อ
แม่น
โดย มาเมื่อกี้ก็เบิ่งน้องแทนคุณเต้นท่าหมูเด้งไปละ
แม่น
ต่อไปก็ซาโซเต้น
นะ
ไม่ได้นะ
แล้วก็จะใส่พริก ซอยลงไป
ซาโซ ซาโซเต้นเยอะไม่ได้นะเดี๋ยวไขมันละลายนี่
แหม่
ไม่ได้บูลลี่นะผมพูดความจริงนี่ อะไรวะนี่
อันนี้แหละเข้ามาบูลลี่นะบอพิมพ์
อันนี้เป็นพริกป่นเมื่อกี้ทุกคน
แมน
โอ้มันก็จะประมาณนี้เนาะ เพราะพิมพ์คิดว่าเราต้องแบบ ที่ที่จริงบ่พิมพ์ก็ว่าบ่บ่ฮู้เด้อคนว่าจะใส่หยังแด่กับการต้มกันหยังอะนะคิดว่าจะแบบตุ้นปะไว้จนเปื่อยๆอะไรเนาะ
บ่บ่ตอนนี้ หมูเขาน่าจะสุกแล้วเนาะบอพิมพ์เนาะต้มโดนเติบแล้ว
สุกแล้วพดดุนละ
เอาผักลงนะทุกคนต่อไปปะนี่เขาก็จะเอาลงเลยนะ
เอ้า เพราะนี่เราจะกินหมดครอบครัวแหละทุกคนก็เลยว่าใส่เข้าไปในหม้อเลย
แม่นจะกินเลยทุกคน
ที่จริงก็เห็นอยู่ร้านอาหารไทยอยู่ในคลิปเขาทำกับแบบแยกเนาะ
แม่มันจะใส่จานตั้งห้างนะทุกคนเขานำร้อนลาแต่ส่วนเราซอสเขาใส่ไปเลยนี่พอจะเอา
แม่น จ้า
อืมเปื่อยนิดนึงทุกคนซอสมากินนิ่มๆนิดนึงนะ
อืม โอ้โหน่ากินนะทุกคน ทอดใส่แล้วซาโซ
ถือว่าแล้วได้บ่พิมพ์โซก็ได้เอานั่นก็ก็จะว่าเอาทากไฟออกแล้วนะทุกคน
ทากไฟ
ให้บ่พิมพ์เปซะชอบภาษาสิว่า
พรไฟ
แม่นช่วยเอาไฟออกหมดเลยนะทุกคนมีแต่พอซะโซจะเตรียมใส่มะนาวแล้วเพอแค่หลายคนบอกอยู่ว่านั่นก็ ให้อันไฟมันบ่แห้งแม่นบ่แล้วเอาน้ำมะนาวใส่มันจึงบ่ขมตามที่
ที่จริงนั้นเพิ่นบอกให้ว่าตักใส่ถ้วยแล้วคอยบีบใส่ถ้วยเอา
เอฟซี บอกหั้นนะ อ๋อ
ต้องเป็นแบบนั้น ถ้าว่าเราบ่ทันกินแล้วมันจะขม
โอเคเดี๋ยวขอซิม
โอเคสาวโซ เอาชิมก่อน
ซิมบางอย่างบ่แซ่บเทื่อคนบ่มีมะนาวหั้นน่ะ
ชิมรสชาติ ชาติความนัวความเค็มก่อน เอา เกาเหลาหมู จังได จืด
จางไปหน่อยหนึ่งทุกคน
ต้องแม่นน้ำปลาแล้วแหละ โซต้องน้ำปลากลับขึ้นมา แต่ว่าซีซั่นนี้แบบน่ากินแฮงทุกคน สุดเลยนะ นี่ เติมน้ำปลาเข้าไปอีกนิดนึง เป็นเนื้อโซห้อมยังบ่
หอมพริกแรกกว่าซะโซว่ะ
ห้อมพริกอันบดอันบ่พริกแห้งคั่วอัน
แม่นๆกับ อ่าเวลาเราซดเข้าไปแล้วจะหอมพริกมะพริกสดด้วยป่ะเนี่ยพอต้มขนาดนี้นะบ่พิม
เผ็ดสด
แม่น
พริกสดอืม
พริกสดหั้นน่ะ อืมทุกคนเดี๋ยวข้าวสวยร้อนๆนะ
ตักน้ำซะเลย ว้าวเกาเหลาหมู อ้าวทุกคนเยี่ยมเหมือนเดิมนะจ๊ะ เกี่ยมอาหารมากินข้าวพร้อมกับพวกเราสองคน เตรียมรอเลย อ้าวเราบ่ได้มีพริกหยังเลยนะโซๆแบบ น้ำพริกบ่เนาะ
พริกก็ได้ อันนี้มันก็มีความเผ็ดแล้วเด้บ่พิม
อืม นี่ เกาเหลาเนื้อเนื้ออยู่ข้างล่างนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวจะห้ามว่าบ่มีเนื้อเนื้อเยอะเลยแหละ อ่ะเตรียมทุกคนจัดจาน เตรียมสถานที่ก่อน
เดี๋ยวเอาเนื้อขึ้นมาเถอะก่อนทุกคนบ่เห็นหมู
อืม
นี่นะทุกคน
อืม อ้าวขั้นตอนสุดท้าย บีบมะนาวสดใส่เข้าไปต้องเอาเปรี้ยวนึงบ่โซๆซ่องกีบบ่เอา
แม่น
ใส่ซ่องอัน มาทุกคนพร้อมแล้วเด้อมะนาวลงแล้วก็เราจะเริ่มกินกันแล้วบ่พิมพ์กันยังบ่ทันได้ซิมคือเก่า ต้องได้คนนิดนึงเนาะ
คนก่อน
หืม
ควันออกจากตัวเลยทุกคนหมอแกอากาศเริ่มเย็นอยู่บ้านของเฮาเลยเนาะบ่พิมพ์เนาะ
วันนี้ก็สดร้อนๆ เป็นจังไหน บ่พิมพ์บ่รอซาแล้วซะโซ
อืม
ขอกินก่อนเด้อทุกคน
นัวแฮงทุกคนนัวจากน้ำแป้งนัวเนี่ย
เฮ้ หนัวจักพงนัว อะไรวะ อื้อหือกินกับข้าวสวยร้อนๆนะจ๊ะ
แม่นก็ส่วนหลายก็จะก็กินกับข้าวประมาณนี้เนาะบ่พิมพ์เนาะ
อือฮึ
เกาเหลานี่บ่ได้มีเส้นเลยเนาะถ้าเป็นเส้นก็น่าจะเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวแม่นบ่ ราดไปเลยนะทุกคน
อืม
จั่งใด
โอ้
เออร้อน
ฮ้อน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  คันว่าสิออกเป็นแบบพวกอันเนี้ยก็แกงจืดต้มจืดก็บ่แม่นเนาะ มันจะมีความจั่งใดวะบ่พิมพ์ก็บ่ช่างอธิบายทุกคน
แม่น จานใหญ่แรง
ที่จริงบ่เห็นพิมพ์เห็นเขาขายอยู่ไทย มันเป็นถ้วยอัน ถ้วยขนาดน้อยกว่านี้บ่ซะโซ แต่ว่าอันเขาจะกินแบบถ้วยไข่ถ้วยมันประมาณนั้นแหละ
อืม
อ๋อ
ที่จริงน้ำมันก็คล้ายคือแบบน้ำเฝอ น้ำหมี่น้ำเฝอนะบ่พิมพ์เนาะ
น้ำก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวน้ำใส แต่ว่ามันจะหอมอันน่ะพวกอันพริกซอโซใส่เข้าไปหั่นทุกคน
แม่น
พริกสดซอยกับอันพริกบดนะ
ถ้ามาต้มใส่ก็หอมไปอีกแบบเนาะบ่พิมพ์เนาะ
อืม
อืม ตอนนี้ก็เข้ากันแห้งแล้วทุกคน
บ่ ว่าผมคิดเห็นอันนั้นเลยซอโซน้ำพริกอันไข่เค็ม
อืม
ถ้ากินใส่กับเกาเหลานี่ก็จะแบบโอ้โฮความมัน
แม่น
อ่า เผ็ดปลายๆทุกคน มื้อนี้ก็แบบขอพรเรื่องของอันเครื่องพริกแกงไปก่อนทุกคนเพราะว่าเราจัดมาหลายคลิปเรียงกันเลย
แม่น
อากาศเริ่มเย็นเราก็อยากกินแบบน้ำซุปร้อนๆ
อืม
เมนูนี้ก็ขอถามคือเก่าทุกคนบ่รู้ว่าแม่นเป็นอาหารของภาคใดหรือว่าเป็นอาหารทุกภาคของเมืองไทยหรือบ่เนาะตามเบิ่งน่าจะแม่นทุกมีทุกภาคแหละเนาะ
มันทั่วไปได้แบบอาหารตามสั่งโซๆตามไปเบิ่งนี่แบบเกือบมีหมดทุกร้านเลยได้บ่พิมพ์
อืม
ร้านตามสั่งหั้นน่ะ
เมนูนี้แม่นบ่
แม่นๆ
อีกอย่างเนาะคันถ้าว่ามีอิหยังก็ส้มตำไทยส้มตำปลาร้าบ่สิแบบอีสาน
อืมอืม จั่งว่าตำไทยเนี่ยบ่ใส่กุ้งก็ได้บ่เนาะ กุ้งบ้านเราบ่มีอะ แล้วถ้าโซอยากอั่น
กุ้งแห้ง
เฮ็ดตำกินทุกคนแต่มันบ่มีกุ้งอะน่ะ
ตัวนี้ก็ก็คือนี่ก็วัตวัตถุดิบเอ๊ยเครื่องปรุง
แม่น
ที่ว่า เอฟ ซี เคยฝากมาให้พวกเราก็หมดไปละหลายหลายอย่าง คือซอซัวถามแหละคือตำไทยต้องมีกุ้งแห้งแต่ว่าถ้าว่าเราบ่ใส่กุ้งแห้งนี่ได้หรือบ่
แม่น
เนาะ
ถ้าโซก็ย้านมันสิผิดนะทุกคน
แต่ว่าเครื่องพริกแกงเนี่ยเราทำได้แล้วเนาะเราพอเป็นแล้วทุกคน
แม่น
พอรู้หลายหลายอย่าง แกงเผ็ดพริกแกงหยังหั้นน่ะ
มีพริกแกงใต้ พริกแกงส้ม พริกแกงแดงบ่พิมพ์ พริกแกงเหลืองซี้
อืมครับเผ็ดอ่อนๆทุกคนมื้อนี้ยำถึกพริกสดนี่โอ้โฮหอม
อืม เป็นเมนูที่ว่ากินง่ายๆบ่พิมพ์เนาะ
จริงบ่พิมพ์ว่าเอาใส่เอาเส้นของอันก๋วยเตี๋ยวมาใส่ก็ได้เนาะซะๆเนาะ
นะ
มันน่าจะเข้ากันอยู่
มันก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวมันก็จะบ่เป็นเกาเหลาบ่พี่
<coughs>
<chuckles>
ก๋วยเตี๋ยวเกาเหลาฮะ
หมดเลยนะทุกคน
เกาหลังเหรอจะไปสู้เกาเหลานี่
คำนี้
มุกนี้บ่พิมพ์ขึ้นมาตั้งแต่ตอนบ่าย
อืม
อ่าหมดไปแล้วทุกคนอันนี้ก็หมดเลยนะเกาเหลาของพวกเราดุเดือดนิดๆแต่ว่าอร่อยนานๆอ่าอืมนัวแห้งทุกคน
แม่
ส่วนน้ำมันฮ้อนมีแห้งยาวๆอ่า <coughs> คำสุดท้ายเพื่อทุกคนอ่าเกือบสำลักทุกคนกลืนไวกลืนไวเกินไปเรียบร้อยเหลือแค่น้ำนิดๆหลายคนเบิ่งแล้วอาจจะคือธรรมดานะทุกคนแต่ว่า
หมดเลยนะทุกคน
คือบ่พิมพ์โซโซเคยเว้าหลายคลิปแหละอาหารไทยหลายเมนูก็ เอฟ ซี ทุกคนที่ว่าอยู่เมืองไทยก็ถือว่าคุ้นชินกัน
แม่นอาจจะเคยกินกันบางคนก็อาจจะเคยกินตั้งแต่น้อยเพราะนั้นบ่พิมพ์เนาะเพราะว่าหากินได้ง่ายแหละอยู่บ้าน
มาหมดแล้ว แต่ว่า
เอฟ ซี
แล้วพวกเราสองคนก็แบบคือเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้นเลยกับทุกเมนูที่ว่าพวกเราพยายามทำซาโซพยายามทำสุดความสามารถสุดฝีมือเพราะว่านี่คือเชฟโซ่ถ้าบ่อายก็ใส่ต่อไปซาโซ่คำว่าเชฟโซ่
แม่นแม่น บ่อายเลยคนเซฟนี่ก็เซฟโซ่แม่นล่ะ
อืมเชฟโซ่
เซฟโซ่
บ่พิมพ์ว่าให้ save ตัวเองให้แหละไปก่อนเซฟโซ่
<chuckles> บ่อันนี้มีแต่ตัวเองเอิ้นเองผู้อื่นก็บ่กล้าเอิ้นดอกทุกคนน่าจะอายนะอายเขาเจ้านะ
บ่แม่นว่าคนอื่นบ่กล้าให้เอิ้นดอกคนอื่นก็บ่กล้าเอิ้นอีก <laughs> อ่ะ
<chuckles> อันนี้แหกเลยทุกคนนะสามารถอ่าติดสมเซาโซ่ได้ทุกคนเพราะว่าถ้าว่าเซาโซ่ขัวบ่ถูกขั้นตอนหรือว่าผิดพลาดบ่ได้หรือว่าเฮ็ดกิริยาตัวใดบ่ดีบ่งามก็ให้ทุกคนสามารถคอมเมนต์ติเตือนเซาโซ่ได้นะทุกคนเซาโซ่ก็พร้อมจะปรับปรุงแล้วก็จะพร้อมเห็นฮู้ไปกับทุกคนแหละที่ว่าอ่าคอมเมนต์บอกเฮาเนาะที่ว่าเซาโซ่ถือว่าคอมเมนต์เซาโซ่ก็อ่านเกือบหมดคอมเมนต์เลยทุกคนว่าทุกๆคอมเมนต์เซาโซ่ได้อ่านหมดนะแต่ว่าทุกคนก็สามารถติชมได้แล้วก็เตือนได้นะทุกคนเซาโซ่กับเว้าพิมพ์ก็ขอบพระคุณหลายๆนะทุกคน
แม่น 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 อืม นั่นแหละทุกคนแล้วก็สุดท้ายนี้ก็ให้ทุกคนคอมเมนต์ด่าซาโซ่เฮ้ย
อ้าว <chuckles>
ให้ทุกคนคอมเมนต์เข้ามากันหลายๆว่าอยากให้ว่าเฮ็ดเมนูหยังนี่มุกนี้ได้อยู่ได้ทุกคน
<chuckles> แม่ด้วย
ว่าตั้งใจอยู่ว่าจะลิ้นจังหวะได้หล่อท้ายซาโซ่เซาอ้าวมื้อนี้ทุกคนราตรีสวัสดิ์โชคดีเด้อขอบพระคุณหลายๆ
<chuckles>